วันนี้พามาวิเคราะห์บอลลาลิกาสเปนนะครับคู่ดาร์บี้แมตช์แห่งแคว้นอันดาลูเซียครับระหว่างเซบีย่าเจอกับเรอัลเบติสนะครับที่สนามรามอนซานเชสปิตควนวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์เวลา 4 ทุ่ม 15 ครับ JBO เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนวิดีโอนี้และเรอัลเบติสเป็นหุ้นส่วนอย่างเป็นทางการของ JBO อย่างที่เรียนไปข้างต้นนะครับว่าเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งแคว้นอันดาลูเซียมาดูตารางคะแนนกันก่อนเลยครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับเซบีย่าครับภายใต้การนำทัพของคูเลนโลเปเตกีครับยอดโค้ชอีกหนึ่งคนฤดูกาลนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับลงแข่งไป 25 นัดเก็บได้ 51 แต้มครับแบ่งเป็นชนะ 14 เสมอ 9 แล้วก็แพ้ 2 นะครับยิงประตูไป 37 ลูกแล้วก็เกมรับดีมากครับเสียประตูแค่ 17 ลูกจาก 25 เกมนะครับส่วนฝั่งเรอัลเบติสทีมเยือนของมานูเอลเปเยกรินีนะครับนี่ก็เป็นยอดโค้ชอีกหนึ่งคนครับพวกเขาลงเล่นไป 25 นัดนะครับเก็บได้ 46 แต้มแบ่งเป็นชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ไป 7 นะครับยิงไปมากกว่าเซบีย่าถึง 10 ลูกครับยิงไป 47 ประตูแล้วก็เสียมากกว่าเกือบเท่าตัวเช่นกันครับเสียไป 30 ลูกนะครับจาก 25 นัดเดี๋ยวพามาดูกราฟกันนะครับจะได้รู้ว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาพวกเขามีผลงานเป็นอย่างไรครับกราฟสีฟ้านะครับเส้นสีฟ้าเป็นของทีมคูเลโลเปเตกีครับเซบีย่านะครับแล้วก็เส้นสีแดงเป็นเรอัลเบติสของมานูเอลเปเยกรินีนะครับ สังเกตได้ว่าเซบีย่าดีมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยนะครับพวกเขาสามารถประคับประคองทีมนะครับต่ำสุดน่าจะเป็นอันดับ 5 นะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาและหลังจากนั้นก็ครองอันดับ 2 ยาวมาอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็มาดูเรอัลเบติสของมานูเอลเปเยกรินีครับพวกเขาหล่นไปอยู่อันดับท้ายๆของตารางนะครับในช่วงเปิดฤดูกาลเรียกได้ว่าผลงานลุ่มๆดอนๆนะครับแล้วก็ทำผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรล่ะครับจนผ่านไป 10 นัดครับเรอัลเบติสเริ่มทรงตัวแล้วก็จับทางบอลได้นะครับหลังจากนั้นพวกเขาก็ยิงยาวเช่นกันโดยพวกเขาทั้งคู่นะครับนับตั้งแต่สัปดาห์ที่ 16 เป็นต้นมาครับเซบีย่าครองอันดับที่ 2 แล้วก็เรอัลเบติสครองอันดับที่ 3 ครับเรื่อยมาด้วยกันทั้งคู่จนถึงสัปดาห์ล่าสุดนะครับสัปดาห์ที่ 26 และด้วยความห่างที่เซบีย่าทิ้งห่างเรอัลเบติสถึง 5 คะแนนแม้ว่าเรอัลเบติสจะชนะในเกมนี้แต่ว่าพวกเขาก็ยังตามหลังเซบีย่าอยู่ดีนะครับ2คะแนนและถ้าหากมาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการครับเซบีย่าชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 นะครับเริ่มจากเสมอกับโอซาซูน่าในลาลิก้าสเปนนะครับ0-0 แล้วก็ชนะเอลเช่ไป2-0ครับแล้วก็แมตช์ต่อมาครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเดนาโมซาเกร็บไป3-1นะครับในยูโรปาลีกรอบ 32 ทีมสุดท้ายเลกแรก แล้วก็กลับมาแข่งลาลิกาสเปนครับบุกไปเสมอกับเอสปันยอล1-1 แล้วก็แมตช์ล่าสุดนะครับในยูโรปาลีกรอบ 32 ทีมเลกที่ 2 ครับบุกไปพ่ายให้กับดินาโมซาเกร็บ0-1 รวมสกอร์ 2 นัดเซบีย่ายังเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับด้วยสกอร์รวม4-2 ครับมาดูผลงานของเรอัลเบติส 5 นัดหลังสุดในทุกรายการกันบ้างครับพวกเขาชนะไปได้ 4 นัดครับเสมอ 1 แล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับเริ่มจากบุกไปชนะราโยบาเยกาโน่2-1 ในโกปาเดเรครับแล้วก็บุกไปชนะเลบันเต้4-2 ในลาลิกาสเปนนะครับจากนั้นแข่งยูโรปาลีกครับบุกไปเอาชนะเซนิเซนส์ปีเตอร์เบิร์ก3-2 ครับแล้วก็กลับมาแข่งลาลิกาสเปนครับเปิดบ้านชนะมายอร์กาไป2-1 แล้วก็แมตช์ล่าสุดในยูโรปาลีกนะครับเปิดบ้านเสมอกับเซนิตไป0-0 ครับรวม 2 นัดและอาเบติสเข้ารอบด้วยสกอร์รวม3-2 ครับดูฟอร์มของแต่ละทีมไปแล้วมาดูนักเตะที่น่าจับตามองของพวกเขากันบ้างครับในศึกอันดาลูเซียใครน่าจับตามองกันบ้างฝั่งเจ้าบ้านครับเซบีย่าครับคนแรกคือราฟาเอลเมียนะครับอันนี้น่าจับตามองครับเพราะว่าเป็นดาวซัลโวของทีมอยู่ตอนนี้ยิงไป8ประตูนะครับส่วนพวกจอมแอสซิสก็จะมีพวกมาโกสคุนย่านะครับแล้วก็อีวานลากิติชระวังตรงกลางแล้วก็ฝั่งซ้ายให้ดีครับสำหรับเรอัลเบติสส่วนฝั่งทีมเยือนของเปเยกรินี่ครับนักเตะที่น่าจับตามองก็จะเป็นพวกควรมีนะครับที่เป็นดาวซัลโวของทีมตอนนี้ยิงไป12ประตูแล้วก็มีวิลเลียนโคเซ่รวมไปถึงพวกจอมแอสซิสอย่างนาบิลเฟคีแล้วก็เซคิโอกานาเลสด้วยนะครับปิดท้ายกันที่ฟันธงลงสกอร์ครับแม้ว่าเจ้าบ้านจะบุกไปเอาชนะเบติสมาก่อนนะครับในเลกแรกที่เจอกันของลาลิกาสเปนแต่เชื่อว่าฟอร์มที่ร้อนแรงเหลือเกินของเบติสในช่วงหลังนี้จะสามารถบุกมาเบียดเอาชนะเซบีย่าไปได้นะครับด้วยสกอร์1-0 หรือ2-1 ถึงถิ่นรามอนซานเชสปิดควรครับ JBO เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนวิดีโอนี้และเรอัลเบติสเป็นหุ้นส่วนอย่างเป็นทางการของ JBO